สวัสดีนักเรียนทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะครั้งนี้เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่การจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องสุดท้ายของสาระภูมิศาสตร์ในเรื่องของแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ก็สอดคล้องกับมาตรฐานส ห้าจุดสอง เข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์วิถีการดำเนินชีวิตมีจิตสำนึกและมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตัวชี้วัด ส ห้าจุดสอง ป หกทับสาม นำเสนอตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นผลจากการรักษาและทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมและเสนอแนวทางในการจัดการที่ยั่งยืนในประเทศไทย ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับมีสามข้อเท่านั้นเองเนาะหนึ่ง อธิบายแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างยั่งยืนได้ เนาะสอง เนาะเสนอแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมในชุมชนอย่างยั่งยืนได้ และสาม นักเรียนจะเห็นคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ในการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ ไงครับในวันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปดูภาพนี้ในกิจกรรมแรกกันเลยครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว อันนี้เป็นสิ่งต่างๆรอบตัวที่เรียนเคยเห็นแน่นอน เนาะ ในภาพนักเรียนเคยเห็นไหม เคยเห็นเนาะยังไงก็เคยเห็นอยู่แล้วเนาะภาพซ้ายคืออะไรลูกขวดน้ำ ภาพขวาคืออะไรยางรถยนต์เนาะนักเรียนคิดว่าไอ้สองอย่างนี้ลูกเนาะเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรขวดน้ำก็ไว้ใส่น้ำน้ำดื่มหรือน้ำหวานก็ได้นะส่วนยางรถยนต์เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ใส่ล้อรถยนต์เพื่อทำให้รถยนต์เนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เยี่ยมยอดแต่ว่านักเรียนรู้จักมันชัดเจนเนาะนี่นะครับนักเรียนคิดว่าหลังจากการที่เราใช้ประโยชน์เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะสิ่งของในภาพเหล่านี้มันสามารถก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่เพราะอะไรลูก ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ไหม ได้ เพราะอะไรลูก เพราะเมื่อเราใช้ประโยชน์เหล่านี้แล้ว ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นกลายเป็นขยะนั่นเอง มันก็จะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยิ่งสำคัญเป็นขยะพลาสติกด้วยนะมันก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นครับในวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันเนี่ยนักเรียนต้องไปสืบค้นไปหาข้อมูลก่อน เนาะว่าเนาะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเนาะมันเป็นยังไง มันมีความสำคัญเรามีแนวทางในการอนุรักษ์ที่ทำให้เกิดการยั่งยืนเนี่ยอย่างไร เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนสักสิบนาทีเพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสืบค้นไปรวบรวมข้อมูล แล้วเราจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาเรียนรู้กันในชั่วโมงนี้อย่างสนุกสนานโอเคไหม ถ้าทุกคนโอเคแล้วเราไปรวบรวมข้อมูลพร้อมๆกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับหลังจากที่เรียนได้ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วสิบนาทีที่ผ่านมาเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแต่ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยเราจะใช้เวลาสิบนาทีอย่างคุ้มค่ารวบรวมข้อมูลมามากทีเดียวที่เราจะมาเรียกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอแอนิเมชันที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ให้นักเรียนได้รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมอีกเนาะนักเรียนจะได้มีข้อมูลที่ที่แน่นขึ้น พร้อมจะไปชมกันหรือยังครับถ้าพร้อมไปชมแล้วเราไปชมกันเลยครับ
แนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน แนวทางการใช้ทรัพยากรในประเทศอย่างยั่งยืน หรือใช้ได้ยาวนานขึ้น สามารถจำแนกได้เป็นสองแนวทางสำคัญ คือ แนวทางการจัดการด้านมนุษย์ และแนวทางการจัดการด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม แนวทางการจัดการด้านมนุษย์ สามารถทำได้โดยการสร้างจิตสำนึกหรือความตระหนักแก่ประชาชนด้านทรัพยากร โดยการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านทรัพยากร และผลกระทบที่เกิดขึ้นในชุมชนด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ทำแผนพับแจก ติดป้ายรณรงค์เพื่อสร้างการรับรู้ การเรียนรู้ และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ข้อมูล ข้อเท็จจริงด้านทรัพยากรในชุมชน นอกจากนี้ยังสามารถสร้างเจตคติและทัศนคติแก่ประชาชนด้านทรัพยากรได้ โดยการสร้างความรู้สึกและความคิดของประชาชนในชุมชนให้มีจิตสาธารณะ เห็นคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากร และสามารถสร้างทักษะและการมีส่วนร่วมแก่ประชาชนด้านทรัพยากร โดยเน้นการส่งเสริมให้มีการพัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่น การรวบรวมข้อมูล การติดตามข่าวสารทั้งในชุมชนและนอกชุมชน พร้อมทั้งกระตุ้นให้ประชาชนในชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากร แนวทางการจัดการด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สามารถทำได้โดยการส่งเสริมด้านการดูแล และรักษาทรัพยากร เพื่อเป็นการลดการใช้ทรัพยากร และใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุดต่อส่วนรวม เช่น การบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยทิ้งลงแหล่งน้ำ หรือก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ ส่งเสริมด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและวิธีการใหม่ๆ เพื่อเป็นการลดของเสียและประหยัดทรัพยากร เนื่องจากการนำเทคโนโลยีและวิธีการใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ จะทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่เดิมถูกใช้อย่างคุ้มค่า เช่น ใช้กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากร เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของทรัพยากร เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการใช้ทรัพยากรในอนาคต ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การลดปริมาณขยะ หรือการจัดทำแผนการใช้ทรัพยากรในชุมชน
อ่าเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเนาะนอกจากที่เรียนรวบรวมข้อมูลมาแล้วสิบนาทียังได้ชมเนาะวิดีโอแอนิเมชันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเชื่อว่าตอนนี้นักเรียนมีข้อมูลแบบอยู่ในมือเยอะและอยากที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในในชั่วโมงนี้เนาะมากแล้วเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเนาะเรียนรู้กันในคำถามชวนคิดคำถามแรกนี้เลยครับ คำถามชวนคิดคำถามแรกเนาะครูถามว่าแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเนี่ยเราสามารถที่จะจำแนกได้กี่แนวทางและเป็นแนวทางอะไรบ้าง กี่แนวทางครับ อ่ามีสองแนวทางเก่งมากแปลว่านักเรียนไปรวบรวมเราข้อมูลมาอย่างดีมีแนวทางใดบ้างลูกมีแนวทางด้านการจัดการของมนุษย์กับแนวทางด้านการจัดการของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองโอ้เก่งมากเลยเนาะเพราะนั้นเนาะแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเนี่ยเรามีสองแนวทางอย่างที่นักเรียนตอบไปเมื่อสักครู่เลยเป๊ะเลยก็คือแนวทางที่หนึ่งก็คือแนวทางทางด้านการจัดการเนาะด้านมนุษย์กับอีกแนวทางหนึ่งก็คือเป็นการจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งสองแนวทางนี้ลูก มันเป็นแนวทางที่จะทำให้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยคงอยู่อย่างยั่งยืนและเราก็จะมีทรัพยากรเหล่านี้เนาะใช้ไปนานๆโอเคเนาะมีสองแนวทางเนาะอ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไปลูกคำถามนี้อยากถามนักเรียนว่าแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนแต่ละแนวทางเราสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างไรบ้าง ถ้าแนวทางด้านมนุษย์เราจะดำเนินดำเนินการยังไงได้ดูลูก ดำเนินการอย่างไรได้บ้างเราก็ไปให้ความสำคัญไปให้ความรู้เนาะกับมนุษย์นะไปที่มนุษย์อย่างเดียวเนาะ ส่วนแนวทางทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจะมีวิธีมีแนวทางอย่างไร เราก็จะมีแนวทางเกี่ยวกับทำยังไงก็ได้ให้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างประหยัดอย่างคุ้มค่าอืมเยี่ยมมากอ่ะแล้วเราลองไปดูกันเนาะแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเนาะแนวทางแรกก็คือด้านการจัดการด้านมนุษย์เนี่ยเนาะเราก็สามารถที่จะทำได้หลายวิธียกตัวอย่างเช่นเนาะเราก็สร้างจิตสำนึกหรือความตระหนักให้กับประชาชนทางด้านทรัพยากรเนาะในที่นี้เนี่ยเราก็ไปเสริมสร้างความรู้ของเขาให้เขามีความรู้ทางด้านทรัพยากรให้มีความรู้ในเรื่องผลกระทบต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในชุมชนเนาะอาจจะมีวิธีหลากหลายเช่นอาจจะมีการติดป้ายเนาะประชาสัมพันธ์เนาะให้ข้อมูลต่างๆหรือเนาะจะมีการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอันนี้ก็เป็นวิธีการแรกเห็นด้วยกับครูไหม เห็นด้วยไหมลูกเห็นด้วยเนาะอ่ะไปอีกวิธีการหนึ่งที่เป็นการจัดการทางด้านด้านมนุษย์เหมือนเดิมเนาะก็เป็นวิธีที่สองเนาะอาจจะมีการสร้างเจตคติหรือทัศนคติแก่ประชาชนทางด้านทรัพยากร ทำยังไงลูกเนาะก็จะมีการสร้างความรู้สึกนะแล้วก็ความคิดของประชาชนเนี่ยเนาะให้ให้ชุมชนเนี่ยรู้จักให้มีจิตสาธารณะเนาะให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรว่าทรัพยากรเหล่านี้มันมีความสำคัญอย่างไรเนาะเช่นมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรหรือเราจะมีการสร้างความตระหนักเนาะในการ รู้จักใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เนาะใครเพิ่มเติมใครไม่เห็นด้วยหรือใครเห็นด้วยยังไงเนี่ยสามารถเพิ่มเติมความรู้ได้เลยนะลูกเนาะอีกวิธีหนึ่งลูกในเรื่องของการจัดการด้านมนุษย์เนี่ยอาจจะใช้วิธีการสร้างทักษะแล้วการมีส่วนร่วมแก่ประชาชนทางด้านทรัพยากรทำยังไงเนาะส่งเสริมให้มีการพัฒนาทักษะที่จำเป็นให้กับประชาชนในชุมชนเช่นเนาะ ให้เขาสามารถที่จะรวบรวมข้อมูลทรัพยากรในชุมชนได้อย่างเป็นระบบเขาจะได้รู้ว่าในชุมชนเขามีทรัพยากรอะไรมากน้อยแค่ไหนเขาต้องใช้อย่างไรนะเปิดโอกาสเนาะให้สมาชิกในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆของชุมชนครับนี่เป็นแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในด้านมนุษย์ ต่อไปครับด้านที่สอง ด้านที่สองคือด้านอะไรลูกคือด้านการจัดการในด้านของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเราอาจจะมีวิธีการหลายวิธีการยกตัวอย่างเช่น ส่งเสริมด้านการดูแลและก็รักษาทรัพยากรทำยังไงเนาะทำยังไงก็ได้ให้มีการลดการใช้ทรัพยากรแล้วก็เมื่อใช้แล้วเนี่ยต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช้ให้มีประสิทธิภาพเนาะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอาจจะเรามีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่เราจะปล่อยน้ำเหล่านั้นเนี่ยลงสู่ธรรมชาติเนาะหรือจะทำให้เขาทำยังไงก็ได้ให้รู้จักในการคัดแยกขยะก่อนที่จะทิ้งในถังขยะอันนี้ก็เป็นแนวทางในเรื่องของการส่งเสริมด้านการดูแลแล้วก็รักษาทรัพยากรนั่นเอง เนาะหรือจะใช้วิธีการนี้ก็ได้ลูกนะส่งเสริมด้านการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็วิธีการใหม่ๆอ่ายังไงดีอ่ะเนาะวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ลดการปล่อยของเสียโดยมีการบำบัดก่อนปล่อยออกสู่ธรรมชาติหรือ ลดการใช้ทรัพยากรก็ได้ อ๋อเช่น เรานำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาประยุกต์ใช้คือของเก่าๆใช้แล้วเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดคุณภาพสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็ไปนำของใหม่ๆมาใช้เพื่อลดนะปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือใช้กระบวนการใหม่ๆที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็ได้เนาะเป็นเรื่องของการส่งเสริมด้านการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็วิธีการใหม่ๆในการจัดการกับ สิ่งแวดล้อมทางด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนั่นเองเนาะหรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็ได้ลูกวิธีนี้ส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรยังไงลูกเนาะวิธีการนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพเนาะให้การจัดการทรัพยากรในอนาคตเนี่ยมันทำยังไงให้เกิดการจัดการแล้วมันเกิดความยั่งยืน นะเช่นเราอาจจะมีการจัดทำแผนในการใช้ทรัพยากรของชุมชนอย่างที่เราบอกว่าทรัพยากรมีอยู่ร้อยเราอาจจะมีการทำแผนการใช้ว่าใช้ปีนี้ใช้แค่สิบนะหรือหาใหม่มาเพิ่มยี่สิบอย่างเงี้ยมีการวางแผนการใช้นั่นเองอ่ะพูดง่ายๆเนาะหรือ มีการลดปริมาณขยะที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมลดการใช้ซะอะไรที่มันเป็นอันตรายต่อต่อชุมชนเราก็ลดการใช้ตัวทรัพยากรตัวนั้นซะให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนทั้งสองด้านเนาะนักเรียนมีใครไม่เห็นด้วยกับครูไหม หรือนักเรียนมีข้อมูลมีอะไรที่จะเพิ่มเติมในชั้นเรียนในห้องเรียนเนี่ยนักเรียนสามารถทำได้เลยนะครับ ทำได้เลย อ่าถ้านักเรียนเห็นด้วยกับครูทุกคนเนี่ยครูจะนำพานักเรียนไปสู่อีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้คือกิจกรรมบอกได้ไหม อ่ากิจกรรมบอกได้ไหมเนี่ยจะบอกอะไรครูได้บ้าง ดูจากภาพภาพที่เห็นลูกทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรมันคือถังขยะนะครูเลยถามว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรโอ้ไม่ต้องถามก็ได้ครับคุณครูเอาไว้ทำอะไรจ๊ะเอาไว้ทิ้งขยะนั่นเองถามต่อถามต่อ แล้วเรียนเคยเห็นถังขยะสีอะไรบ้าง อ่าสีแดงเคยเห็นไหมเคยสีเหลืองเคยเห็นไหมลูกเคยสีน้ำเงินอ่าก็เคยสีเขียวอ๋อเคยแปลว่านักเรียนเคยเห็นถังขยะหลากหลายสีมากนั้นครูถามต่ออีกนิดนึงแล้วนักเรียนคิดว่าถังขยะแต่ละสีเนี่ยสามารถทิ้งขยะประเภทเดียวกันได้ไหมลูกได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะอะไรเพราะว่าถังขยะแต่ละสีเนี่ยเขามีการกำหนดมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้าถังขยะสีแดงนะต้องทิ้งอะไรถังขยะสีแดงทิ้งอะไรลูกอ่าเอาไว้ทิ้งขยะอันตรายนั่นเอง เนาะเช่นอะไรแมสเนี่ยเนาะ หน้ากากอนามัยที่เราใช้เนี่ยถือว่าเป็นขยะอันตรายก็ไว้ทิ้ง เอ ที เค ที่เราปั้นแล้วเราก็ไว้ทิ้งในถังขยะอันตรายสีเหลืองสีเหลืองใช้ทิ้งอะไรเอ่ยสีเหลืองก็จะเป็นถังขยะที่เอาไว้ ใส่ขยะที่มันสามารถรีไซเคิลได้ เนาะสีน้ำเงินเนาะเป็นขยะทั่วๆไปเนาะขยะทั่วๆไปที่มันไม่ใช่ขยะอันตรายที่มันไม่ใช่ขยะรีไซเคิลเนาะส่วนสีเขียวนั้นเราก็เอาไว้ใช้ทิ้งเศษอาหารอะไรที่มันเป็นเศษอาหาร ข้าวสวยข้าวอะไรที่กินแล้วเหลือๆเนี่ยเนาะเราก็ทิ้งเศษอาหารเห็นไหมมันมีรูปก้างปลาอยู่ก็ทิ้งไปได้เลยนะครับแปลว่านักเรียนของครูเนี่ยสามารถที่จะ แยกขยะเป็นแล้วโดยใช้ทิ้งขยะแต่ละสีแต่ละสีนี่ครูถามต่ออีกนิดนึงลูก ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะลูกนักเรียนเคยแยกขยะก่อนทิ้งไหมลูก เคยไหมใครเคยยกมือให้ครูดูหน่อย อ่ามีใครไม่เคยไม่ต้องอายนะลูกใครไม่เคยยกมือให้ครูดูหน่อยลูก ก็พอมีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยแยกขยะทิ้งอยู่แล้วเนี่ยก็ครูก็ขอชื่นชมเนาะว่านักเรียนทำได้ถูกต้องเป็นนักอนุรักษ์เลยเนาะส่วนคนที่ยังไม่เคยครูฝากเอาไว้เนาะให้นักเรียนเนี่ยนะลองช่วยกันแยกขยะเนาะลองกลับไปก็เริ่มเริ่มทำเนาะเริ่มเริ่มแยกขยะแล้วนักเรียนจะเห็นเนาะอะไรที่มันดีขึ้นเราขยะรีไซเคิลแบบนี้เราก็สามารถจะเก็บมาทำอะไรต่างๆได้เนาะตามกิจกรรมต่อไปนี้อ่ากิจกรรมต่อไปนี้เราอาจจะใช้ขยะรีไซเคิลเนี่ยมาทำก็ได้เนาะกิจกรรมต่อไปนี้คือกิจกรรมนวัตกรรมชิ้นใหม่เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยคิดนวัตกรรม ขึ้นมาหนึ่งชิ้นทำอะไรก็ได้โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นหรือจะใช้จากวัสดุเหลือใช้ก็ได้แต่เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูก่อนอ่ะมาดูตัวอย่างก่อนนะลูก ตัวอย่างแรกเนาะเป็นขวดน้ำเมื่อสักครู่นี้ นะขวดน้ำเมื่อสักครู่นี้นักเรียนสามารถมันจะก่อให้เกิดนวัตกรรมอะไรได้อ้าวเช่น ก่อให้เกิด กระถางใบเล็กๆปลูกดอกไม้สวยๆหลากหลายสีเห็นไหมเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นตัวอย่างเนาะกับอีกอันนึงลูกที่เราเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ คืออะไร คือยางรถยนต์ นะยางรถยนต์เนี่ยสามารถเอามาทำเป็นนวัตกรรมอะไรได้บ้างครูยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นอ่ะก็เป็นกระถางเหมือนกันแต่เป็นกระถางใบใหญ่หน่อยอ่าก็ปลูกต้นไม้นะได้ต้นใหญ่หน่อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเนาะ แล้วนักเรียนก็คิด เนาะโดยคิดว่าเราจะใช้วัสดุอะไรดีที่เป็นวัสดุที่มันอยู่ในท้องถิ่นหรือเป็นวัสดุเหลือใช้อะไรก็ได้เนาะนักเรียนก็ทำในสมุดก่อนนะให้เวลาสักสิบนาทีนะลูกเนาะสร้างสรรค์ผลงานของนักเรียนลงในสมุดก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันครับสิบนาทีลองทำดู เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสิบนาทีที่ผ่านมานักเรียนคิดค้นนวัตกรรมอะไรได้บ้าง เนาะหลากหลายเลยนะครูว่าถ้านักเรียนช่วยกันเนาะนำเอาวัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุเหลือใช้เนี่ยเอามาใช้ในการคิดค้นนวัตกรรมเนี่ยมันก็จะทำให้ชุมชนของนักเรียนเนี่ยมีขยะน้อยลง และนักเรียนก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปซื้อไอ้สิ่งเหล่านั้นด้วยเพราะเราสามารถที่จะประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมมาได้เองเพราะครูฝากนักเรียนทุกคนไว้นะครับว่าถ้านักเรียนมีโอกาสที่จะนำเอาวัสดุเหลือใช้หรือเอาวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยมาสร้างเป็นนวัตกรรมใช้เนี่ยก็ก็ทำมันจะส่งผลต่อทำให้เรามีของใช้แล้วที่สำคัญครับมันสามารถที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ด้วย อ่าเพราะฉะนั้นคำถามต่อไปหลังจากที่เรียนได้คิดค้นนวัตกรรมแล้วเนี่ยคำถามชวนคิดคำถามนี้ครูถามว่าการปฏิบัติตนตามแนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้างถ้านักเรียนเนาะปฏิบัติตนเนาะพูดง่ายๆคืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะนะมันจะก่อให้เกิดอะไรเกิดขึ้นได้บ้างลูก ทำให้นักเรียนมีอะไรลูกมีทรัพยากรใช้อีกยาวนานใช่ไหมเพราะเรามีการอนุรักษ์มีการใช้อย่างประหยัดถูกต้องแล้วอ่ะเดี๋ยวครูลองสรุปให้ดู ลองสรุปให้ดูเนาะ ประโยชน์ของการจัดการทรัพยากรเนาะและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอ่าอันแรกเลยตามที่เรียนตอบเป๊ะเลยเก่งมากเลยเราจะมีทรัพยากรใช้ที่ยาวนานขึ้น เนาะพื้นที่ในชุมชนจะอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพราะเรียนช่วยกันอนุรักษ์ช่วยอ่าช่วยกันจัดการทำให้นักเรียนเนี่ยมีทรัพยากรคงทนอยู่ในชุมชน เนาะชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนเห็นไหมนะพูดง่ายๆเราก็ต้องเราก็ใช้แต่เราใช้ได้อย่างยั่งยืน นะนอกจากนั้นนักเรียนยังช่วยรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนด้วย เนาะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะถูกนำมาใช้อย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดเอามาใช้นิดเดียวแต่ก่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ที่นักเรียนได้เรียนรู้มาเราเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการจัดการเนาะการจัดการแนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดการยั่งยืน เมื่อนักเรียนมีองค์ความรู้แล้วมีความรู้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้แล้วเนี่ยกิจกรรมต่อไปขาดไม่ได้ในทุกๆครั้งเราต้องเจอกับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมเชื่อมโยงความรู้สู่การปฏิบัติ อ่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันเราจะลงมือปฏิบัติอะไรกันไปดูกันเลยครับนักเรียนครับ กิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันศึกษาแล้วก็สำรวจทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองจากนั้นนักเรียนก็ร่วมกันทำเป็นโครงงานเนาะแนวทางการจัดการทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนเนาะให้เกิดการพัฒนาและก็สมดุลและให้เกิดความยั่งยืนด้วยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นลูกตอนนี้มันเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนาะนั้นในการทำกิจกรรมกลุ่มเนี่ยนักเรียนก็ต้องมีการป้องกันตัวเองมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยมีการใช้เจลล้างมือแล้วถ้านักเรียนสามารถที่จะเว้นระยะห่างในการทำโครงงานเนี่ย สามารถเว้นระยะห่างได้ก็ควรที่จะเว้นระยะห่างต้องรักษาสุขภาพมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นนักเรียนก็ไปวางแผนการทำโครงงานได้เลย เมื่อนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติได้วางแผนการทำโครงงานแล้วท้ายสุดครับนักเรียนครับ ตั้งแต่ที่เรียนเรียนมา ต้นชั่วโมงเราพูดมาเราให้ดูภาพเราให้คิดนวัตกรรมเราให้พูดถึงแนวทางการจัดการด้านมนุษย์แนวทางการจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงลงมือปฏิบัติไปแล้วเนี่ยนักเรียนลองสรุปความรู้การเรียนรู้ในครั้งนี้ให้ครูหน่อยสิว่านักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างเออเรียนได้ความรู้อะไรนักเรียนก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางใช่ไหมลูกแนวทางในการปฏิบัติเนาะทางด้านมนุษย์แนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมทางด้านสิ่งแวดล้อมเองเนาะรวมถึงได้ลงมือปฏิบัติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาสรุปให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เรียนได้ความรู้ในครั้งนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างลองดูนะว่าจะตรงกับครูไหมเนาะการเรียนรู้ในครั้งนี้เนี่ยนักเรียนได้ว่าการใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องมีแนวทางนะเราพูดถึงแนวทางบ่อยๆมีแนวทางในการจัดการอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมและก็เป็นระบบ รวมทั้งต้องมีการกระตุ้นให้คนอื่นให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกเนาะรู้คุณค่าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยเนาะเพื่ออะไรลูกเพื่อให้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่กับเราไปนานๆมันอยู่อามันเกิดความยั่งยืนแล้ว ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะไปนานๆนี่คือสิ่งที่เรียนได้รับ จากการเรียนรู้ในวันนี้ ถูกต้องไหมอ่าถูกต้องเนาะเมื่อถูกต้องแล้วเราไปสรุปความรู้หลังเรียนกันเลยด้วยคำถามไม่กี่ข้อเนาะอีกนิดเดียวน้อยไม่กี่ข้ออ่ะมาดูคำถามข้อที่หนึ่ง คำถามข้อที่หนึ่งเนี่ยเราถามว่าข้อใดไม่ใช่แนวทางการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้อง ไม่ใช่นะ หนึ่ง สรรหาแหล่งเงินทุนสำรองระหว่างชุมชน สอง บำบัดน้ำเสียก่อนทิ้งลงสู่แหล่งน้ำลำธาร สาม ใช้กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สี่ จัดทำแผนการพัฒนาทรัพยากรอย่างเป็นระบบ ตอบข้อไหนลูก หนึ่ง สอง หรือสาม หรือสี่ ตอบเนาะสรรหาแหล่งเงินทุนสำรองระหว่างชุมชนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งแวดล้อมเลยเนาะ ข้อที่สองครับเนาะเมื่อถึงวันสิ่งแวดล้อมโลก ฟ้าใสได้ทำโครงการมอบธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติ โดยเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมปลูกต้นไม้หนึ่งคนหนึ่งต้นอ่าแล้วเรียนคิดว่าโครงการนี้ก่อให้เกิดผลดีตามข้อใด หนึ่ง ผู้คนเกิดความรักและความสามัคคี สอง ร้านขายต้นไม้มีลูกค้าเพิ่มจำนวนมากเลยนะข้อสาม สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัยเนื่องจากนะมีพื้นที่ป่ามากขึ้น หรือ สี่ มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติในชุมชนเพิ่มมากขึ้น ตอบอะไรเอ่ยนักเรียน ตอบพร้อมๆกันว่า ตอบข้อ ตอบข้อสามใช่ไหมครับ สัตว์ป่าก็จะมีที่อยู่อาศัยเนาะเนื่องจากว่ามีพื้นที่ป่ามากขึ้น เพราะเรามอบธรรมชาติคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วอ่ะมาดูอีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้ายลูกเนาะข้อนี้เราถามว่านักเรียนจะมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองได้อย่างไร ข้อหนึ่งเนาะแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะเสมอ ข้อสองเก็บขยะพลาสติกไปขายหลังเลิกเรียน ข้อสามเป็นจิตอาสาให้ความรู้เรื่องยาเสพติดเนาะหรือข้อสี่เนาะทำความสะอาดห้องเรียนเป็นประจำ ตอบข้อไหนครับเด็กๆ ข้อนี้ตอบข้อตอบข้อหนึ่งนั่นเองเนาะง่ายสุดเลยนักเรียนก็แยกขยะก่อนที่จะทิ้งงั้นวันนี้นักเรียนน่าจะเห็นความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมากทีเดียวนะครูฝากว่าให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ